สบายดีพอพี่พี่น้องมันนี่เอฟซีถูกทุกฐานเนาะมันนี้ก็มาเบิง่งน้องโตอโอ๊หอยเนาะกะมอสิซุกเลยแหละกะเบิ่งเลพ้พี่น้องนีน่ก็คือโอ๊หอยของน้องตอเนาะมาเด้อพายากเด้อพายากก็มากินน้ำน้องตอไไรเนาะน้องกะสีป่งเลยนะพี่น้องเนาะมนี่กับป่งวิธีเยี่ยำลอยพี่น้อง Ôi hoi, ôi hoi cái cậy, vâng cái cậy vâng Đó cả thì tắt nó แซ่บเลยเ,เสียเลยพี่น้องสบายดีผมแม่พี่น้องย่างค้ามมาแจ่มมาจะปูกหัวมาจะปูกหัวดูานะพี่น้องเป็นสิมา้าเดือดต่วนกินเลยเนาะ แกก็จัะไม่ใส่เลยก็ไม่ใส่สบายดีพ่อแม่พี่น้องไอซีไว้สะดูทุกคนเด้อแาวกอกะกำนั่งคืนตั้งแต่ดรกะพี่น้องเบิ่งดเน่ยเสียจะได้ยังจริงโอหอย พอยเด้อพี่น้องมากินข่าวกับน้องตอม oh, องอโอ้พอยสวัสดีเนาะสรัสดีเอรใส่ใส่ีวะะไปอานเดียพี่น้องสาวกอซิซีมาโอ้พอยซีมือน้องตองพี่นองมีแต่ขีต้โตมิได้สูงกำลังขึ้นแต่โอกกะเลย เีลยังเจ่กิดูเนี่ย่นเด็กพี่น้องป๊บหอยป๊บด้ยต่อป๊บนี่ไรย่งไรเออพี่น้องซีเมือกนะือว่าได้ดีอยู่ได้น้องน้ดขาได้ที่น พี่น้องมากินอบหอยกันลองกเนนะไปกับพักระฟ้าข้ากิตู้ัยแสบๆดบพี่น้องมาเดิอมาเดิอมาเดิอกินตบอยกิน,ะนกกกกอบหอยนะก็ดีลืมมา เนี๋มาเดามันจัเลยอยากมืดแน่เนอะใต่ไฟ อยูอ่มันี้อะนั่นเนาะอาบน้ำทำมันบัวนาวไปไหนเนล้วยืวขาวเค้มบุ๊มห้อยน้ำโตเค้มนอ,อนคิดมาหอน หอยสูตรลองต่อเด้พอพี่น้องสูตรหัวหนาพี่น้องหัวหน้าพาเห็ดไป็หัวหนา้า,หหหนาแม่ได้หัวหน้าพ่อได้หัวหน้ามูอคินสองคนเนี่ยเดี๋ยว เย็บเอวดิทีเนาะตัวนี้หน้าได้ม,มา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 กินส้าวแล้วก็หน่องโต เซตน้องเจ้าเซดอันนี้พี่น้องเจ้าน้องโตแล้วกอกระสิป้าให้น้องโตคนกินก่อนเดี๋ยวยานคนห่วอีมเนาะพี่น้องกินของคนอาเดี๋ยวคนสิห่วอีมสนดยอดคิมนี่ก็ไม่ยังได้ผม่อพี่น้อง FC ทุกทุกท่านเนาะวันนี้น้องโตผ้ามากินอบหอยจำ้ย

กระตาดคอยดูกระตาดคอยดูนะเจ้ายังยังอยู่พี่น้องขอด้วยสำหรับคลิปนี้กวยังไลยวันนี้พมก็ไม่ได้คลิปหนาผพาะแตพี่น้องคลิปนี้ไม่บาย